بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا من يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ การดำเนินชีวิต ของผู้ศรัทธานั้นนะ ต้องตระหนักและจะต้องรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เรามีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราจะกลับ นั่นคือบ้านที่แท้จริง บ้านที่ไม่มีวันตายอีกแล้ว เมื่อผู้ศรัทธานึกได้อย่างนี้ เขาก็ จะดำเนินชีวิตในดุนยาในสภาพที่ระมัดระวัง เพราะเขาบอกว่าเขามีอีกโลกหนึ่งที่เราจะกลับ พอ เราดำเนินชีวิตในโลกนี้ในสภาพที่ระมัดระวังแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะง่ายหมด เวลาอัลลอฮ์ให้ริซกี ก็คิดตลอดเวลาว่า ในริซกีก้อนใหญ่ที่เราได้มาเนี่ย มันมีส่วนของคนอื่นที่อยู่ในเราด้วย ส่วนของคนอื่นนั้นคือส่วนของใคร ส่วนของคนยากจน ส่วนของเด็กกำพร้า ส่วนของคนยากขัดสน ส่วนของหญิงม่ายที่สามีและยากไร้ และส่วนของเด็กที่เรียนดี แต่พ่อแม่ยากไร้อยู่ในส่วนเงินก้อนนี้ทั้งนั้นเลย ทีนี้พอเราคิดว่า เรามีอีกโลกหนึ่งที่เราจะกลับ และเราคิดต่อไปว่า ถ้าเราให้อัลลอฮ์เขายืมเป็นหนี้ไปเนี่ย อัลลอฮ์จะใช้ให้อย่างงดงามที่สุดในวันที่เราต้องการ ฉะนั้น มันก็จะง่าย ในการที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ จะเกิดอะไรก็ช่างไม่เครียดไม่ซีเรียสเลย เพราะอะไรเราไม่ใช่เจ้าของ เพราะเราเป็นเพียงผู้จัดการเหมือนกับเจ้าของบริษัทเขาตั้งให้เรามาดูแล จัดการบริษัทอันนี้จะใช้คนงานเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เหมือนกัน พอเราตระหนักว่าเราเป็นเพียงผู้จัดการก็ง่าย พี่น้องครับให้เขาไป และเราไปเอา จากเจ้าของบริษัทคือเจ้าของทรัพย์สมบัติคืออัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ความสำคัญในเรื่องของหลักเตาฮีด ในชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ พี่น้อง ทำไมผมจึงชอบพูดกับพี่น้องถึงเรื่องอะกีดะห์ เรื่องของหลักเตาฮีด เพราะคนเราเนี่ย มีเจ้าของคนเดียว มีอัลลอฮ์องเดียวเป็นเจ้าเนี่ยอยู่ในดุนยาอย่างสบายพี่น้อง จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา หรือครอบครัวของเราก็บอกกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้ให้เกิด พออัลลอฮ์เป็นผู้ให้เกิดเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปปรับทุกข์กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ฉะนั้น อันตรายของความไม่รู้ ในเรื่องของหลักเตาฮีด พี่น้องจะได้รู้ไง แล้วก็ผมขอสั่งพี่น้องนิดหนึ่งนะ เวลาฟังศาสนาแล้วเนี่ย เวลาผู้รู้เขาหยิบกุรอาน เวลาผู้รู้เขารีบหะดีษมาให้เราฟังเนี่ยเราอย่าว่าแรง นั่นเขาแปลตามตัวที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ เขาแปลตามอักษรที่รอซูลได้บอกเอาไว้ ถ้าเราบอกว่าแรง เราก็ตำหนิอัลลอฮ์ด้วยตำหนิรอซูลด้วยอันตรายนะครับพี่น้องฉะนั้น มันเป็นคำถามว่า อะไรคือ ผลของความไม่รู้ ในหลักเตาฮีดในการมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ คนไม่รู้ถึงเรื่องหลักเตาฮีดหรือที่เขาพูดกันว่าเรื่องของอะกีดะห์นะ มันอันตรายขนาดไหนพี่น้องฟังให้ดี นะ คำตอบ เอาวะลันอันแรก คนที่ ไม่รู้เลยว่าอะกีดะห์คืออะไร หลักเตาฮีดคืออะไร คำตอบก็คือว่ายาอีซุลลซี ลายะอาริฟุคอลิกะฮู กัลอะมาฟีฮาซิฮิดดุนยา เจ็บเลยนะพี่น้อง พี่น้องอย่าตำหนิผมว่าแรงไม่ได้ผมแปลตามอุลามะเขาได้ เขียนเอาไว้เอามาจากการอธิบายกับกุรอาน เขาจะดำเนินชีวิต ในดุนยาในสภาพที่ไม่รู้ผู้สร้างคือใคร ก็ไม่ผิดอะไรกับคนบอดตาในชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ ตามองไม่เห็นพี่น้อง ไม่รู้จักผู้สร้าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆสุนัขที่เราเลี้ยงเชื่อง แมวที่เราเลี้ยงเชื่อง สิงโตที่เลี้ยงเชื่องเสือที่เลี้ยงเชื่องสัตว์อะไรก็ช่าง นะครับเพราะเขามีเจ้าของใช่ไหม สัตว์ที่มีเจ้าของนี่มันเชื่อง เพราะมันจะต่ออัตแต่จะ ต่อเจ้าของของมัน ใช่ไหมเราก็เหมือนกัน เรามีอัลลอฮ์เป็นเจ้าของชีวิต เรามีอัลลอฮ์เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เชื่องเชื่องคืออะไรเวลาเกิดบาลาปั๊บไม่เปียว ไม่เปียวคืออะไรไม่ตีอกชกตัวไม่ฉีกเสื้อไม่ดึงผม ไม่พูดพร่ำ เพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าเจ้าของที่แท้จริงคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดพอรู้ปั๊บจะปรับทุกข์ ไปปรับกับสิ่งอื่นได้ไหม ไปปรับกับสิ่งอื่นได้ไหม ไม่ได้ก็จะต้องปรับกับเจ้าของปัญหาคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้อยู่อย่างไม่มีเจ้าของนะพี่น้องก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักดำเนินชีวิตเหมือนคนบอดตามองอะไรไม่เห็นฟังอะไรไม่รู้เรื่อง มากไหมล่ะพี่น้องคนที่มองสิ่งที่เป็นสัจธรรม เดินตามทางซิรอตัลมุตตะกีนมองไม่เห็น หูไม่ได้สดับรับฟังเรื่องราวที่จะกลับไปสู่อาคิเราะห์เลย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ฟาฮุวะ ลายัดรีลิมาซา คอละกอ เขาก็จะไม่รู้เลยว่าทำไม อัลลอฮ์จึงสร้างเขามา วะลายัดรีมัลฮิกมะตุฟีวุญูดิฮิอะลัลอัรฎ์ และเขาจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นข้อพิเศษอันใดในการที่เรามามีชีวิตอยู่บนแผ่นดินในดุนยานี้ไม่รู้อีก เมื่อไม่รู้สองอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ตันตะฮีฮายาตุฮูวะฮุวะลายะริฟุลิมาซา บุดิอัต ชีวิตของเขาก็จะจบจากดุนยานี้ไปโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าทำไมเขามามีจุดเริ่มต้นในโลกนี้ ก็เหมือนกับพี่น้อง ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง คนคนนี้เขาเป็นคนเข้าใจศาสนา อีกคนหนึ่งรับรู้แค่ดุนยาอย่างเดียว เวลาเขาเปิดศาสนาเขาก็เปิดแรง บ้านข้างๆเขาประนามบ้านข้างๆเขาด่าด่าเจ็บครับพี่น้องเขาโทรมาบอกผมฟ้องผมให้ฟังนั่นไง คนเหล่านี้ ผมถามว่าเป็นคนที่น่าสงสารไหม อยู่ดุนยาในสภาพที่ตายก็ฝังยังก็เลี้ยง อยู่เหมือนกับ บรรดาสัตว์ต่างๆที่ไม่มีเจ้าของดูแล เพราะเรานี่เรามีเจ้าของเวลาเกิดวิกฤต คนมุสลิมบางครั้งยิ้ม คนมุสลิมบางครั้งนิ่งแล้วก็ตึกตอง นิ่งแล้วก็ตึกตองคืออะไร เวลาโดนบาลาอัลลอฮ์ นี่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ฉันโดนบาลาเนี่ย ฉันคงถลุงเงินที่อัลลอฮ์ให้ฉันมาเป็น10 ล้าน20 ล้านคงหมดไปแล้ว นี่ยังดีอัลลอฮ์เตือนฉัน10 ล้านหมดไปแล้ว5 ล้านยังเหลืออีก5 ล้านอัลฮัมดุลิลละห์ ได้ให้เด็กกำพร้า ได้ให้คนที่ดูแลเด็กกำพร้าองค์กรที่ทำงานศาสนา นี่ไงบาลาสำหรับคนที่เข้าใจศาสนาแล้วเนี่ยเขาจะดีใจ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ฉันโดนบาลา10 ล้านนี่คงถลุงหมดไปแล้วและถ้าจบชีวิตในขณะที่ชั่วอยู่นั้นน่ะไปไหนอ่ะก็รู้ตัวเองเลยว่าไปนรกอย่างแน่นอน ดังนั้น พี่น้องครับวายักรุยุมินัดดุนยาและเขาจะออกจากดุนยานี้ไป ว่าฮุวะลายัดรีลิมาซาดะคอละอิไลฮา เขาจะออกจากดุนยานี้ไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาจึงเข้ามาอยู่ในดุนยามาอยู่เพื่ออะไรไม่รู้ สุดท้าย พี่น้องครับ การจบชีวิตของเขาคือจบอย่างไร คนไม่รู้นะไม่รู้จริงๆนะพี่น้อง คนไม่รู้นี่ไม่รู้จริงๆนะผมจะเล่าให้ฟัง ผมไปเยี่ยมเพื่อน เมื่อสมัย40 ปีตอนนั้นเราก็ยังเป็นบิดาอยู่ เขาขนาดสุดๆแล้วเนี่ยเจ็บใกล้จะตายแล้ว เขาบอกกับผมว่าโอ้เพื่อนเอ้ย เรานี่รับเหมาก่อสร้างไว้อีกเป็นล้าน นี่แล้วมาเจ็บเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าจะไปเจออะไรในกุโบ แสดงว่าคนเหล่านี้ ตามีแต่บอด ใจมีแต่บอดใจหูมีแต่เข้าใจเรื่องอื่นเรื่องของดุนยาแต่เรื่องของศาสนาไม่รับรู้เลย ฉะนั้น วัลอียาซุบิลลาห์ เราขอคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้พ้นจากเรื่องราวเหล่านี้ขออย่าได้ให้ประสบกับตัวเรา พี่น้องครับ อัลกุรอานอายะนี้ ซูเราะห์มุฮัมมัด อายะที่12 เจ็บนะพี่น้องผมแปลตามกุรอานที่อัลลอฮ์พูดนะ อย่าบอกว่าผมแรงผมพูดแรงอย่างนั้นอย่า มันหมดยุคแล้วพี่น้อง วิกฤตโควิด -19 เนี่ยเรายังไม่ได้คิดอีกหรือว่าอะไรจะเจอกับเราและมันยังก็ไม่หยุดนะพี่น้อง เตรียมตัวเถอะครับเราเป็นผู้ศรัทธา เตรียมตัวเดินเข้าหาอัลลอฮ์ซะกาตที่ไม่เคยจ่ายมาก็รีบจ่ายเสีย ไม่เคยทำซอดากอเลยก็ทำเสียเดี๋ยวชีวิตจะจบเสียในช่วงของโควิด -19 ไม่ได้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ และถ้าเราไม่ได้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ เราไปอยู่ในกุโบร์น่ะ ไปไหนรอดไหม ไปไหนรอดไหมผมถาม ถ้าการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ หูไม่เคยเงี่ยฟังเลยว่าสิ่งที่ดีๆในเรื่องของอาคิเราะห์น่ะเขามีกันตรงไหนบ้าง ไม่เคยรับรู้เลย ดังนั้น ฟังให้ดีนะพี่น้องนะ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วัลลซีนะกะฟะรู ยะตะมัตตะอูนะ วะยะกุลูนะกะมาตะกุลุนอันอามวันนารุมัสวัลละฮุม แปลนะพี่น้อง บรรดากลุ่มชนที่ปฏิเสธ คือคนที่ไม่ใช่อิสลาม นั้น ยะตะมัตตะอูนะ บุคคลเหล่านั้น มีความสุข ในดุนยา เที่ยวร่าเริง วยะกุลูนะ คนเหล่านั้นกิน กะมาตะกุลุลอันอามเหมือนกับปศุสัตว์มันกิน วันนารุมัสวัลละฮุม นรกเป็นที่พำนักของพวกเขาเหล่านั้น นี่คือคำดำรัส ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นี่ประการแรก สำหรับบุคคลที่ ไม่เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์ไม่เข้าใจในเรื่องของหลักศรัทธาที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้าชีวิตความเป็นอยู่ของเขาหนึ่งประการผมได้บอกมาแล้ว ประการที่สองพี่น้องครับ มันลายุมินุ บิลเยามิลอาคิร ยักตัรุบิลฮายาติดดุนยา พี่น้องครับ คนที่ไม่ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์นั้น ยุกตัรุบิลฮายาติดดุนยาถูกหลอกในชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ ดุนยาหลอกเขาไง ดุนยาเนี่ย พี่น้องต้องเข้าใจนะ ดุนยานี่มันเป็นวัตถุ ดุนยานี้มันเป็นวัตถุให้พี่น้องรู้ไว้ด้วย ตัวเราสิเป็นคน control จะใช้ชีวิตอย่างดีอาคิเราะห์ก็เอาสิ่งดีไป จะใช้ชีวิตอย่างผินหลังให้กับศาสนาอาคิเราะห์ก็เอาอย่างผินหลังให้ศาสนาไปเขาเป็นวัตถุ ไม่มีชีวิตชีวา แต่การอยู่กับเขาต้องระวัง ชัยฏอนมันจะ control เราในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ดังนั้น เมื่อ ชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาหลอกเขาเนี่ย วายัจญะอาลุกุลละฮัมมิฮี อายุฮักกิกะมะซอลิฮะฮูฟีฮาซิฮิดดุนยากอบละอัยยะมุต และการที่เขานั้น นะครับให้ความสำคัญทั้งหมดเลย ดุนยานี้ นะที่จะ ให้ความชัดเจนกับเขาเรื่องประโยชน์ในดุนยาก่อนจะตาย เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ในดุนยาอย่างเดียวเลย จะตายหรือยังไงไม่สนใจทั้งสิ้น นะครับก้มหน้าก้มตารับรู้ในเรื่องราวของดุนยา ไม่ขอรับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์เลย และก็ บั้นปลายของชีวิต จะเป็นอย่างไรพี่น้อง ฟาฮุวยะตะกาละบุ อาลาอัตมาอิดดุนยา เขาเนี่ยจะแข่งแย่งกันชิงดีกันในความละโมบในดุนยานี้ พี่น้องดูสิครับ คนที่ไม่ใช่ผู้ศรัทธาเนี่ย ก็ข่าวเดี๋ยวนี้มันปิดอะไรไม่ได้แล้ว พี่น้องมรดกร้อยล้านพันล้านยิงกันฆ่ากันแบ่งกันไม่ลงตัวเพราะการดำเนินชีวิตของคนเหล่านั้นเขาไม่มีเจ้าของ แต่เรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺจะให้เราแค่ไหนก็ช่างเราสะดุ้ง สะดุ้งไหม เวลาอัลลอฮ์ให้ปัจจัยยังชีพเยอะๆ สะดุ้งไหมพี่น้อง สะดุ้งสิครับทำไมล่ะมันไม่ใช่ของเราคนเดียว ใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่ของเราคนเดียว ของคนอื่นมีมาในก้อนที่เป็นริซกีของเราด้วยเด็กกำพร้า นะครับที่ศรัทธายนดูแลอยู่โดยการนำของผู้กองอาจารย์อัศรีและบรรดาทีมงานของเขาได้ดูแลกันอยู่ในเงินก้อนนี้ แล้วก็เมื่อเรามีแล้วเนี่ยเราไม่บริจาคนะพี่น้อง ผมถามว่าเอาไว้ทำไม ฮะ ถ้ามีลูกทิ้งมรดกไว้กับลูกนั่นเป็นเรื่องสุดยอด แต่ที่ผมถามมาตลอด เราทิ้งมรดกไว้ให้กับลูกเป็นล้านเป็น10 ล้านเป็นร้อยล้าน แต่ลูกไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวของอิสลามท่านจะว่าอย่างไร ท่านจะว่าอย่างไร พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าความผิดของเขาเขาทำกันในดุนยาและท่านไม่ได้รับนะท่านได้รับ ตราบใดที่ ท่านไม่ได้ส่งเขาเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาและไม่ได้สนับสนุนลูกให้เรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาความผิดของเขาเหล่านี้พ่อแม่รับด้วยในกุโบร์อินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์